มาดูแบบฝึกหัดที่ 2.2.1 นะครับ ข้อแรกจำนวน 2 จำนวนต่างกันอยู่ 3 และผลบวกของกำลังสองของจำนวนทั้งสองเป็น 117 จงหาจำนวนทั้งสองจำนวนนั้น จำนวน 2 จำนวนต่างกันอยู่ 3 เราสมมุติเลยครับว่าเป็น x กับ x บวก 3 แล้วกันนะครับ มันต่างกันอยู่ 3 ถูกไหมครับ ผลบวกของกำลังสองของจำนวนทั้งสอง กำลังสองของจำนวนทั้งสอง คือ x กำลังสองถูกไหมครับ กับ x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสอง ผลบวกก็คือบวกครับ ผลบวกของกำลังสองของจำนวนทั้งสองเห็นไหมครับเป็น 117 ก็คือเท่ากับ 117 นั่นเอง นะครับ จงหาจำนวนทั้งสองจำนวนนั้น แล้วก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมานะครับ แล้วจัดให้สมการอยู่ในรูปทั่วไปนะครับก็เป็น x กำลังสองครับบวกด้วย x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสองหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเป็นหน้ากำลังสองครับคือ x กำลังสองบวกด้วย2คูณหน้าคูณหลัง2คูณ x คูณ3เป็น 6x นะครับบวกหลังกำลังสองคือ3กำลังสองก็คือ9นั่นเองบวกด้วย9ครับเท่ากับ117 117ตรงนี้ย้ายฝั่งมาลบนะครับฝั่งขวาก็เหลือแค่0นั่นเองนะครับ จากนั้นได้ยังไงต่อครับเราก็ทำให้สมการอยู่ในรูปทั่วไปครับก็จะได้เป็น 2x กำลังสองถูกไหมครับ x กำลังสอง2ตัวบวกกันกลายเป็น 2x กำลังสอง พจน์ที่มี x มี 6 ตัวเดียวบวก 6x นะครับ9ลบกับ117นะครับเป็นเท่าไหร่ เป็นลบ108ถูกไหมครับเท่ากับ0ทีนี้เห็นไหมว่ามันมี2เป็นตัวร่วมถูกไหมครับเอา2หารทั้งสมการครับจะได้แยกตัวประกอบได้ง่ายขึ้นครับเป็น x กำลังสอง บวกด้วย 3x ลบกับ54เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เราได้สมการในรูปทั่วไปแล้วเราแยกตัวประกอบออกมาครับเห็นนะว่าสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ดีกรี2เนี่ยเป็น1นะครับนั้นหาอะไรเอ่ย2ตัวคูณกันได้54คูณกันได้ลบ54บวกกันได้3ครับก็เป็น9กับลบ6ถูกไหมครับ9บวกกันด้วยลบ6เป็น3 9คูณลบ6เป็นลบ54นั้นจะแยกได้เป็น x บวก9คูณกับ x ลบ6เท่ากับ0นั้นจะได้ว่า x บวก9เท่ากับ0นะครับหรือ x ลบ6เท่ากับ0นั้นจะได้ว่า x เท่ากับลบ9หรือ x เท่ากับ6นั่นเองครับได้2คำตอบนี้นะครับ นั้นหา2หาจำนวนทั้ง2จำนวนหา x ก็ต้องหา x บวก3ด้วยครับได้ x บวก3เป็น ลบ6ถูกไหมครับหรือ x บวก3เท่ากับ6บวก3เป็น9นะครับตอนนี้เรามีคำตอบอยู่2ชุดนะครับก็คือ ลบ9กับลบ6ชุดหนึ่งครับแล้วก็6กับ9ชุดหนึ่ง นะครับลองตรวจสอบดูครับ เขาไม่ได้ระบุนะครับว่าจำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่าจำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบหรือเปล่านะครับดังนั้น เรื่องจำนวนเต็มบวกเต็มลบไม่สำคัญนะครับทีนี้เราแทนค่าดูครับแทนค่า x เท่ากับลบ9เข้าไปในสมการนะครับลบ9ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วยลบ9บวก3ก็คือลบ6กำลัง2เท่ากับ117ก็คือ9กำลัง2บวก6กำลัง2เท่ากับ117ลองคิดเลขดูเป็น81บวกกับ36เท่ากับ117จริงถูกไหมครับดังนั้น x เป็นลบ9 x บวก3เป็นลบ6ใช้ได้ต่อมาครับ x เป็น6 y เป็น9แทน x เป็น6เข้าไปแทน ก็เป็น6กำลัง2บวก9กำลัง2นะครับ6กำลัง2บวก9กำลัง2ก็117อยู่ดีนั้นอันนี้ก็จริงนั้นอันนี้ครับข้อนี้มีคำตอบ2ชุดนะครับคือลบ9กับลบ6หรือ6กับ9นั่นเองครับ นี่คือข้อแรกดูข้อต่อมาครับข้อ2ครับ ข้อ2บอกว่ากำลังสองของผลบวกของจำนวนจำนวน1กับ5มากกว่าผลบวกของ2เท่าของกำลังสองของจำนวนจำนวนนั้นกับ5อยู่36จงหาจำนวนจำนวนนั้นก่อนอื่นเราสมมุติจำนวนจำนวนนั้นเนี่ยเป็น x ไปก่อนเลยครับ แล้วค่อยๆไล่ครับว่าโจทย์กำหนดมาว่าอะไรโจทย์บอกว่ากำลังสองของผลบวก ของจำนวนจำนวน1กับ5เราดูแค่นี้ก่อนครับผลบวกของจำนวนจำนวน1กับ5ก็คือจำนวน1ก็คือ x ถูกไหมครับบวกกับ5คือ x บวก5ทีนี้กำลังสองของก็คือกำลังสองทั้งหมดครับคือ x บวก5ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองครับ มากกว่าผลบวกของ2เท่า ของกำลังสองของจำนวนนั้น เราก็ค่อยๆไล่จากข้างหลังครับ กำลังสองของจำนวนจำนวนนั้น กำลังสองของจำนวนจำนวนนั้นคือ x กำลังสองถูกไหมครับ2เท่า ผลบวกของ2เท่าของกำลังสอง2เท่าของกำลังสองก็คือ2คูณกับ x กำลังสองถูกไหมครับผลบวกของ2เท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นคือผลบวกของ 2x กำลังสองกับ5ดังนั้นผลบวกของ 2x กำลังสองกับ5ก็คือ 2x กำลังสองบวก5นั่นเอง นะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ย x บวก5กำลังสองมากกว่า 2x กำลังสองบวก5อยู่36ดังนั้น x บวก5ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบกับ 2x กำลังสองบวก5จะต้องเท่ากับ36นั่นเองนะครับ แล้วก็แก้สมการครับกระจายกำลังสองสมบูรณ์ครับเป็นหน้ากำลังสองครับก็เป็น x กำลังสองบวกกับ2หน้าหลัง2คูณ x คูณ5คือ 10x นะครับบวกหลังกำลังสองคือ5กำลังสองคือ25ครับลบกับ 2x กำลังสองครับลบกระจายเข้ามาเจอ5เป็นลบ5 36ย้ายมาลบฝั่งนี้ครับลบ36จะเท่ากับ0นั้นจัดการทำให้มันเป็นอยู่ในรูปของรูปทั่วไปนะครับ x กำลังสองลบกับ 2x กำลังสองเป็นลบ x กำลังสอง 10x ไม่มีเอกนามคล้ายของมันก็ไม่เป็นไรครับบวก 10x มาเลยค่าคงที่ครับ 15ลบกับ5เป็น20 20ลบกับ36เป็นลบ16เท่ากับ0อยู่ในรูปทั่วไปแล้วก็จริงแต่ว่าเราไม่นิยมให้สัมประสิทธิ์หน้าพจน์ดีกรี2เป็นลบถูกไหมครับดังนั้นเราเอาลบ1คูณทั้งสมการก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 10x บวก16เท่ากับ0สัมประสิทธิ์หน้าพจน์ดีกรี2เป็น1นะเราหาอะไรเอ่ย2ตัวคูณกันได้16บวกกันได้ลบ10นะครับ เพราะว่าลบ8กับลบ2ถูกไหมครับลบ8คูณลบ2เป็น16นะครับลบ8บวกลบ2เป็น10ดังนั้นได้ว่า x ลบ8คูณด้วย x ลบ2เท่ากับ0นะครับดังนั้นต่อครับจะได้ว่าเป็น x ลบ8เท่ากับ0หรือ x ลบ2เท่ากับ0นั้นจะได้ว่า x เท่ากับ8หรือ x เท่ากับ2นะครับ ตรงหาจำนวนนั้นโจทย์ไม่ได้ระบุมานะครับว่าเป็นจำนวนมีเงื่อนไขอะไรดังนั้นเราแทนค่าเข้าไปในสมการถ้าสมการเป็นจริงก็ตอบได้ทั้ง2ตัวนะครับ ลองแทน x เท่ากับ8เข้าไปในสมการตั้งต้นของเรานะครับสมการตั้งต้นคือ x บวก5กำลัง2ครับ8บวก5เป็น13แล้ว13กำลัง2เป็น169ลบกับ8กำลัง2คือ64 2คูณ64ครับเป็น128ครับบวก5เท่ากับ36จริงหรือเปล่าได้169ลบกับ133เท่ากับ36จริงนะครับดังนั้น x เท่ากับ8จริงต่อมา x เท่ากับ2ลองตรวจสอบคำตอบดูบ้างครับแทน x เท่ากับ2เข้าไปในสมการนี้ครับ2บวก5เป็น7 7กำลัง2เป็น49ครับลบกับ2กำลัง2นี้เป็น4 4คูณ2เป็น8 8บวก5 8บวก5นี่เป็น13 49ลบ13เป็น36จริงนะครับดังนั้น x เท่ากับ2ก็เป็นคำตอบหนึ่งของสมการเช่นกันดังนั้นสมการนี้ตอบว่าจำนวนนั้นเป็นได้คือ2กับ8 2คำตอบนะครับ ตรงนี้เนี่ย เห็นนะว่าโจทย์มันให้อะไรมายืดยาวตรงนี้เราค่อยๆค่อยๆไล่ค่อยๆอ่านนะครับ ถ้าใครยังสับสนอยู่นะครับคำว่าของเราแทนด้วยคูณ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไปแต่ว่าแบบ2เท่าของตัวนั้นคือ2คูณกับ อะไรก็ว่าไปครับกำลังสองของผลบวกเราค่อยๆไล่นะครับเราค่อยๆไล่จากข้างหลังมาว่าผลบวกของจำนวน1กับ5คืออะไรจำนวน1คือ x ใช่ไหมครับที่เราสมมุติก็คือ x บวกกับ5ครับ แล้วกำลังสองของก็คือกำลังสองของทั้งหมด ก็คือเราใส่ทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้นั่นเองครับอันล่างครับผลบวกของ2เท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นกับ5แล้วก็ปิดค่อยๆปิดมาก่อนครับ เหลือแค่กำลังสองของจำนวนนั้น ก็คือ x กำลังสองถูกไหมครับต่อมาครับ2เท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นคือ2เท่าของ x กำลังสองคือ 2x กำลังสองครับแล้วก็ผลบวกของกับ5ก็คือผลบวกของ 2x กำลังสองกับ5คือบวก5เข้าไปนะครับถ้าเจอยืดๆยาวๆอย่างนี้ค่อยๆคิดนะครับอย่าตกใจเนาะค่อยๆค่อยๆไล่ไปทีละขั้นนะครับ ข้อ 3 ครับพ่อมีอายุมากกว่าแม่ 5 ปีถ้าในอีก 10 ปีข้างหน้ากำลังสองของอายุของพ่อจะมากกว่า 60 เท่าของอายุของแม่อยู่ 25 ปีปัจจุบันแม่มีอายุกี่ปี เราก็สมมุติเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยแม่มีอายุ x ปีนะครับเราอาจจะเขียนตารางก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า มี 2 คนมีทั้งปัจจุบัน มีทั้งอนาคตเดี๋ยวมันจะสับสนเนาะเขียนเป็นตารางดีกว่านะครับว่ามีพ่อ มีแม่ นะครับ สมมุติให้อันนี้เป็นปัจจุบัน อนาคตก็คือ10 ปีข้างหน้า นะครับ โจทย์บอกว่าอยากรู้ปัจจุบันแม่มีอายุกี่ปีนะเราสมมติว่าให้อายุของแม่ในปัจจุบันนะเป็น x ปีถูกไหมครับ แล้วไง เขาบอกว่าพ่อมีอายุมากกว่าแม่5 ปีดังนั้นพ่อต้องมีอายุเป็น x บวก5ถูกไหมครับ พ่อมีอายุมากกว่าแม่5 ปี ในอีก10 ปีข้างหน้าครับ อีก10 ปีข้างหน้าแต่ละคนก็ต้องอายุเพิ่มขึ้น10 ปีถูกไหมครับดังนั้นพ่อก็ต้องเป็น x บวก5บวก10ก็กลายเป็น x บวก15ถูกไหมครับ แม่กลายเป็น x บวก10นั่นเองนะครับแล้วโจทย์บอกว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยกำลังสองของอายุของพ่อจะมากกว่า60 เท่าของอายุของแม่อยู่25 ปีค่อยๆไล่ไปครับกำลังสองของอายุของพ่อก็คืออายุของพ่อคือ x บวก15ถูกไหมครับกำลังสองของอายุของพ่อคือ x บวก15ทั้งหมดกำลังสอง จะมากกว่าครับ ลบด้วย60เท่าของอายุของแม่ครับ60เท่าของอายุของแม่คือ60คูณกับ x ลบx บวก10นะครับ เห็นไหมครับกำลังสองของอายุของพ่อมากกว่า60เท่าของแม่อยู่25ปีก็ต้องลบกันเท่ากับ25ครับตัวมากลบตัวน้อยเท่ากับ25เป็นสมการ ที่มีตัวแปร1ตัวแปรคือตัวแปร x แล้วก็เป็นดีกรี2นะครับก็ตรงนี้เรากระจายออกมาเลยครับเป็น กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองบวกด้วย2หน้าหลังครับ2คูณ x คูณ15เป็น 30x บวกหลังกำลังสอง15กำลังสองคือ225ครับ ลบด้วย60คูณกับ x บวก10คือลบ 60x ลบ600นะครับเท่ากับ25นะครับ จากนั้นเราก็ทำให้มันอยู่ในรูปของกำลัง รูปทั่วไปนะครับรูปทั่วไป x กำลังสองมีตัวเดียวเขียนไว้ครับ 30x ลบ 60x เป็นลบ 30x นะครับย้ายมาลบ225ลบ600ถูกไหมครับตรงนี้ลบด้วย25ด้วยนะครับย้าย25มาลบข้างนี้ครับก็กลายเป็น ลบ400นะครับ เท่ากับ0นะครับ เห็นไหมครับมีสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ดีกรี2เป็น1ครับแล้วก็หาอะไรเอ่ย2ตัวคูณกันได้ลบ400บวกกันได้ลบ30ก็เป็นลบ40กับบวก10ถูกไหมครับก็แยกตัวประกอบครับเป็น x ลบ40คูณกับ x บวก10เท่ากับ0นะครับ จากนี้ยังไงต่อครับเราก็แก้สมการกำลังสองนะครับก็ได้ว่าเป็น x ลบ40เท่ากับ0ครับหรือ x บวก10เท่ากับ0 นะครับได้ว่า x เท่ากับ40หรือ x เท่ากับลบ10นะครับ แต่ทีนี้ x คืออะไร x คืออายุของแม่ถูกไหมครับอายุของคนเนี่ยครับจะติดลบเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับต้องรู้เองนะว่าอายุของคนไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะครับ อายุคน ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมครับเป็นจำนวนบวกหรือเป็น0ดังนั้น ลบ10ใช้ไม่ได้ตอบ40นะครับปัจจุบันแม่มีอายุ40ปีเป็นคำตอบครับ งั้นถ้าเจอโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับอายุแล้วมีคนหลายคนมาเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าทำให้ง่ายนะครับทำให้ง่ายให้เราดูตัวแปรต่างๆได้ง่ายทำเป็นตารางครับเปรียบเทียบระหว่างแต่ละคนกับปัจจุบันและอนาคตหรือถ้าเป็นอดีตก็ได้นะครับได้เหมือนกันแล้วเราก็ตั้งสมการตามที่ โจทย์กำหนดเงื่อนไขมาให้นะครับ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายครับข้อ4ครับโจทย์ข้อสุดท้ายครับ ข้อ4ครับพี่น้อง2คนอายุต่างกัน6ปีหาก3เท่าของอายุของพี่มากกว่ากำลังสองของผลบวกของอายุของทั้งสองคนอยู่44ปีจงหาอายุของพี่และน้อง แล้วก็บอกครับอายุของพี่กับน้อง สมมุติพี่มีอายุ x ปีถูกไหมครับเขาบอกว่า2คนนี้อายุต่างกัน6ปีดังนั้นน้องอายุน้อยกว่าพี่นั้นน้องก็ต้องมีอายุ x ลบ6ปีนั่นเองนะครับ เราตั้งตัวแปรไว้อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับโจทย์บอกว่า3เท่าของกำลังสองของอายุของพี่ครับ ก็คือ3เท่าของกำลังสองของอายุของพี่กำลังสองของอายุของพี่คือ x กำลังสองนะครับนั้น3เท่าคือเอา3เข้ามาคูณเป็น 3x กำลังสองครับมากกว่า กำลังสองของผลบวกของอายุทั้งสองคนผลบวกของอายุทั้งสองคนก็คือ x บวกกับ x ลบ6นะครับ ก็คือ 2x ลบ6นะครับ กำลังสองของผลบวกของอายุทั้งสองคนก็คือ 2x ลบ6ทั้งหมดกำลังสอง ครับโจทย์บอกว่าอันแรกเนี่ย 3x กำลังสองมากกว่าอันหลังอยู่44นั้นตัวมากลบตัวน้อยก็ต้องเท่ากับผลต่างครับคือ44นะครับ เราได้สมการแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็จัดสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปนะครับกระจายกำลังสองสมบูรณ์พจน์หลังครับพจน์แรกติดไว้เท่าเดิมครับพจน์หลัง 2x ลบ6ทั้งหมดกำลังสองครับเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้เป็นหน้ากำลังสองหน้าคือ 2x 2x กำลังสองคือ 4x กำลังสองนะครับ 2x ทั้งหมดกำลังสองครับลบ2หน้าหลังคือ2คูณ 2x คูณ6คือ 24x บวกหลังกำลังสองคือ6กำลังสองครับคือบวกด้วย36จะเท่ากับ44นะครับ กระจายลบเข้าไปครับเป็น 3x กำลังสองลบ 4x กำลังสองบวกด้วย 24x ลบ36 44ย้ายมาลบฝั่งซ้ายดีกว่าครับมันจะได้เท่ากับ0ฝั่งขวาเป็นจะได้จัดในรูปทั่วไปได้ง่ายๆครับทีนี้เราเอาเอกนามคล้ายกันมาบวกกันครับ 3x กำลังสองกับลบ 4x รวมกันกลายเป็นลบ x กำลังสอง นะครับ 24x มีตัวเดียวลอกลงมาครับ ลบ36ลบกับ44รวมกันกลายเป็นลบ80เท่ากับ0อยู่ในรูปทั่วไปแล้วถูกไหมครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่นิยมให้สัมประสิทธิ์หน้าพจน์กำลังสองเนี่ยเป็นลบนั้นเราเอาลบคูณทั้งสมการครับเป็น x กำลังสองลบ 24x บวก80เท่ากับ0ทีนี้ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่า สัมประสิทธิ์หน้าพจน์ดีกรี2ตอนนี้เป็น1เราก็ต้องหาอะไรเอ่ย2ตัวคูณกันได้80บวกกันได้ลบ24ก็เพราะว่าเป็น20กับ4ถูกไหมครับลบ20กับลบ4ลบ20บวกกับลบ4เป็นลบ24ลบ20คูณกับลบ4เป็น80ดังนั้นได้แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ20คูณกับ x ลบ4เท่ากับ0ดังนั้นจะได้ว่า x ลบ20เท่ากับ0หรือ x ลบ4เท่ากับ0และได้ x เท่ากับ20หรือ x เท่ากับ4นั่นเองนะครับ แต่ลองตรวจสอบคำตอบดูนะครับถ้า x เป็น20นะครับแทนค่าเข้าไปแปลว่าอายุของพี่เป็น20ปีนะครับอายุของน้องคือ x ลบ6ถูกไหมครับ x ลบ6จะเท่ากับ14ใช้ได้ทั้งคู่ถูกไหมเพราะว่าอายุของคนเป็นจำนวนบวกดังนั้นคำตอบนี้ใช้ได้ครับคือพี่มีอายุ20ปีน้องมีอายุ14ปีแต่อีกคำตอบหนึ่งครับถ้าแทนหาอายุของน้องเนี่ยคือ x ลบ6จะได้ว่า x ลบ6คือ4ลบ6คือลบ2ซึ่งอายุของน้องจะบอกว่าเป็นลบ2ปีใช้ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอายุของคนนะครับอายุคน ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมครับดังนั้นข้อนี้ตอบได้แค่คำตอบเดียวครับคือพี่มีอายุ20ปีน้องมีอายุ14ปีนั่นเองครับพี่อายุ20ปีน้องมีอายุ14ปีเป็นคำตอบนะครับเราต้องทราบเองนะครับว่าอายุของคนต้องเป็นจำนวนเต็มบวกต้องเป็นจำนวนบวกไม่ก็เป็น0นะครับจะเป็นลบไม่ได้นะครับ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ